ตื่นเต้นเลยคุณพยาบาลเรียกแล้ว เตรียมตัวอะไรบ้างปรึกษาหมอมีบุตรยากครั้งแรก ว่าแต่ทำไมเราต้องตื่นเต้นนะ ก็เพราะว่าทุกนาทีมีค่ามากสำหรับคุณแม่ที่อายุเพิ่มขึ้นทุกวันคุณภาพไข่ก็จะลดลง ถ้าเราเตรียมความพร้อมก่อนไปตรวจอย่างดี เราจะทำตามแผนการรักษาได้ไวขึ้น
สวัสดีค่ะ มาพบกับMammiYokและ FinWorld นะคะ ครั้งนี้ก็เป็น EP แรกเลยที่เรามาเจอกันนะคะ ก็หยกก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับการมีบุตรยากเนาะ ตั้งแต่พยายามมีบุตรทำยังไง ปรึกษาหมอทำยังไง หรือว่าไป IUI มาจนถึงกระทั่ง ICSI เนี่ยทำยังไงบ้าง ผ่านประสบการณ์ที่ทั้งลุ้นคาดหวัง เกือบจะได้ ใช่หรือเปล่า เสียใจ จนประสบความสำเร็จอะไรพวกนี้ผ่านมาหมดแล้วค่ะหยกก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้กับเพื่อนๆได้ติดตามกันนะคะ
เตรียมตัวอะไรบ้างไปดูกัน MammiYok ทำ checklist ให้ดูง่ายและเก็บไว้นะคะ เผื่อไปจะได้ไม่เสียโอกาสในการตรวจได้หลายอย่างในวันที่ไปหาหมอค่ะ เริ่มตั้งแต่เอกสารทางราชการเลยนะคะ บัตรประชาชนสามีและภรรยา ใบทะเบียนสมรส ใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีนะคะ เอกสารผลตรวจสุขภาพ โดยที่ผลตรวจสุขภาพต้องย้อนหลังไม่เกิน 6 เดือนนะคะ ถ้าไม่มีหรือว่าผลตรวจที่คุณหมอดูแล้วไม่เกี่ยวข้อง คุณหมออาจจะให้เราเจาะวันนั้นเลยนะคะ โดยไม่ต้องงดน้ำและอาหาร เพราะว่าส่วนมากแพทย์จะสั่งเช่นสมบูรณ์เม็ดเลือดฮอร์โมนเกี่ยวกับไข่นะคะ การคัดกรองโรคติดเชื้อหรือว่าโรคทางพันธุกรรมทาลัสซีเมียนะคะ แล้วก็ผลตรวจอสุจินะคะ ในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมา แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณหมอก็จะให้ตรวจในวันที่ไปพบคุณหมอได้ แต่คุณสามีต้องเตรียมตัวให้พร้อมดังนี้นะคะ ให้ดูวันที่หมอนัดนะคะนำมาเป็นตัวตั้งและลบด้วย 5 นะคะ จะได้วันที่ต้องหลั่งอสุจิเองก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็งดนะคะ เช่นหมอนัดวันที่ 19 นะคะ เราควรหลั่งอสุจิเอง 1 ครั้งในวันที่ 14 หรือ 15 ก็ได้ค่ะ 1 ครั้ง หลังจากนั้นก็งดหลั่งเลยนะคะ จนกว่าจะพบหมอในวันที่ 19 นะคะ เพื่อผลการตรวจที่เราจะได้อสุจิที่สดใหม่ในวันที่ตรวจนะคะ และอสุจิที่ดีตามมาตรฐานของ WHO นะคะ ก็คือต้องมีปริมาณอสุจิครึ่งช้อนชาหรือมากกว่านั้นขึ้นไปนะคะจำนวนอสุจิ 1 หยดเนี่ยควรจะมีอสุจิอย่างน้อย 15 ล้านตัว การเคลื่อนไหวของอสุจินะคะ ต้องว่ายน้ำได้ดีอย่างน้อย 4 ใน 10 ตัวนะคะ รูปร่างของอสุจิต้องสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ การละลายตัวของน้ำอสุจิจะต้องละลายได้ใน 1 ชั่วโมงนะคะ สีของอสุจิควรเป็นสีขาวขุ่นหรือเทาอ่อนนะคะ และความเป็นกรดด่างก็อยู่ที่ประมาณ 7-7.2 นะคะ ก็คือเป็นด่างอ่อนๆนั่นเองค่ะ เตรียมประวัติสุขภาพของคุณสตรีนะคะ คุณหมอจะถามก็คือประวัติการเคยรักษาเรื่องมีบุตรยาก หรือพยายามมีธรรมชาติมาแล้วกี่ปี ประวัติประจำเดือนนะคะ สม่ำเสมอไหม ประวัติการตั้งครรภ์ ประวัติการคุมกำเนิด หรือประวัติการผ่าตัดนะคะ เกี่ยวกับมดลูกรังไข่ต่างๆ โรคประจำตัว ยาที่ใช้ การแพ้ยา แนะนำเขียนโน้ตสั้นๆ เป็นคำตอบไว้ให้คุณหมอเลยค่ะ จะได้กันลืมด้วยค่ะ แล้วก็เอาไว้จดเวลาฟังแพทย์ได้นะคะ วันที่เราควรเลือกนัดไปพบคุณหมอนะคะ เราควรเลือกช่วงที่เราเป็นประจำเดือนวันที่ 2-3 จะดีที่สุดเพราะว่าผนังมดลูกจะบางนะคะ แพทย์จะได้อัลตราซาวด์ดูไข่และสภาพมดลูกได้ค่ะ ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่ถอดได้สบายนะคะ ถอดเปลี่ยนง่ายนะคะ พร้อมนอนพักผ่อนให้เพียงพอก่อนไปนะคะ เคล็ดลับที่ไม่ควรลืมเลยนะคะ เราต้องไปพร้อมกันทั้งสามีและภรรยาเพื่อให้แพทย์ซักประวัติเพิ่มเติมและตัดสินใจร่วมกันได้นะคะ เตรียมคำถามที่อยากถามนะคะ คุยกันให้ตรงประเด็นว่าสิ่งที่เรากังวลอยู่โอกาสสำเร็จแผนการรักษาเป็นยังไงค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ เตรียมร่างกายและใจและเงินให้พร้อมนะคะ วันนี้เราจะเริ่มก้าวแรกสู่ความหวัง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ติดตามต่อนะคะ
ก็แต่ละ EP ก็จะมีเรื่องราวนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการรักษานะคะ จนถึงตั้งครรภ์เนาะ แล้วก็จนถึงคลอดน้องฟินออกมานะคะ แล้วก็เราก็ดูแลเขาเจริญเติบโตไปในแต่ละวันแต่ละเวลาเนี่ย เราทำอะไรเขาบ้าง หรือส่งเสริมพัฒนาการหรือเล่นอะไรกับเขาบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวความสุขของเราสองคนที่อยากจะมอบให้เพื่อนๆด้วยค่ะ ก็ยังไงติดตามMammiYokและ FinWorld ได้เลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม บอกเพื่อนๆได้หมดเลยค่ะ หรือว่าเพื่อนๆอยากให้หยกทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวหยกจะดูแลทำให้นะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ติดตามกันต่อที่ EP 2 คุณหมอวางแผนการรักษายังไง
อันนี้ก็คือความสุขของเราสองคน เย้
กดติดตาม แม่ไม่ถูก ติ๊กเป็นเวลเลยครับ อี